วันนี้มาทำแกงส้มกุ้งผักบุ้ง มารับชมกันนะคะ แกงส้มกุ้ง ใส่ผักบุ้ง ผักรวม มีถั่วหน่อยน้ำเต้าหน่อยหนึ่ง มารับชมกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะแกงส้มผักบุ้ง ซื้อกุ้งมา แกงแกงส้มกุ้ง ย่าก็ตั้งน้ำก่อน ใส่ซุปพนอไปก่อน ก็พริก จะเผ็ดไปหรือเปล่าพริก พริกแกงส้ม เหลือไว้หน่อยอะเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปป่ะ อีกหน่อย เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป เยอะไง เทใส่ไว้เยอะไป จะทอดหมูด้วยวันนี้ หลานเขาไม่ค่อยกินแกงส้ม ก็จะทอดหมู ตั้งแล้วก็จะปรุงน้ำเลย นี่มะขามเปียก แค่นี้ก่อนมะขามนี่เปรี้ยวมากอะ ล้างน้ำก้นครกใส่หน่อย ย่าก็จะปรุงไปเลยใส่ชูรสช้อนชาก่อน แกง แกงส้มต้องสามรสน่ะ ใส่น้ำตาล ปรุงรสตามใจชอบเลยเรากินรสไหนก็ แต่ย่ากินสามรสไง ใส่น้ำปลาสัก น้ำปลาสักสองช้อนพี ทีนี้ก็รอเดือดแล้วก็ชิม ถ้าแบบมันไม่กลมกล่อมเราค่อยปรุงใหม่ วันนี้ไม่ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหรอก เดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้วแกงส้ม ไปชิมกัน ว่ารสชาติเป็นไงละ อืม ใช้ได้แล้วนี่อร่อยแล้ว ใส่กุ้งอ่ะ มีน้ำเต้าอยู่หน่อยหนึ่งก็ใส่น้ำเต้าหน่อย ย่าชอบกินน้ำเต้าเนี่ย แต่มันต้องให้สุกหน่อย เนี่ยผักบุ้งกับถั่วผักยาวหน่อยหนึ่ง แล้วก็กุ้ง กุ้งถ้วยเล็กเดียวเอง ต้องใส่น้ำเต้าไว้พักก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเต้าไม่สุก เดี๋ยวผักบุ้งใส่นานไม่ได้ไง ค่ะ ก็จะใส่ผักบุ้งละ ผักบุ้งสองกรัม กรัมละสิบห้าบาทน่ะ นานและอยากกินแกงส้มอ่ะ ชาติชอบกิน ใส่หมดไปเลย มีถั่วปนกำหนึ่ง หน่อยหนึ่ง ถั่วแพงอยู่กำสิบบาทนิดเดียวเอง อืม พอดีหม้อหนึ่งพอกินอยู่ พอเดือดอีกทีก็สุกแล้ว ทีนี้ก็เอากุ้งโรยเลยเนี่ย แกะกุ้งไว้ไง กุ้งเนี่ยแพงมากเลย ซื้อจากโลตัสมาแพงมากเลยอะกุ้ง เดี๋ยวรอเดือดอีกรอบหนึ่ง เดือดสุกแล้วเด็ด คนอีกรอบตักใส่ถ้วย กินข้าวเย็นเลย โอ้ กุ้งไม่เยอะเท่าไหร่ไง กินผักเอาอะ เพราะว่าย่าชอบกินผัก ขอชิมอีกทีว่าจะอร่อย กลมกล่อมไหม ใช้ได้ละ ก็เดือดแล้วสุกแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ